วันที่ 30 ธันวาคม 2555 เรามาถึงอาณาจักรขององค์กรพุทธในไต้หวัน เรียกว่าฝอกวงซาน ตรงนี้เป็นห้อง ทานอาหารร่วมกัน มี ที่รับรองประมาณ 4,000 คน 4,000 คนนี้สามารถที่จะ ทานอาหารร่วมกันได้ไปในประมาณสัก 30 นาทีเองนะ แต่ว่าก่อนที่เขาจะทานเนี่ยเขาจะต้องมีการจัดอันดับ แล้วก็มีการวางระบบ การบริหารจัดการโดยที่จะมีภิกษุณีหรือว่านักเรียนที่นี่หรืออาสาสมัครที่เนี่ยเข้ามาจัดระบบก่อนก็คือจะต้องมี ภาชนะ 2-3 อย่างอยู่บนโต๊ะพร้อมกันก็คือหนึ่งจะต้องมีตัวที่เป็น ชาม2ใบแล้วก็มี ที่ที่จะวางกับข้าว มีส้ม1ใบนะ แล้วก็คนเหล่านี้ก็จะ มา จัดระบบการทำอาหารให้กับพวกเราให้เรียบร้อยก่อนนะ อันนี้เวลาเขาทำเนี่ยเขาก็จะแค่ ตักข้าวนะตักข้าวภายในเวลาประมาณสัก5 นาที 10 นาทีนะ ทานอาหารประมาณสัก15 นาที แล้วก็เก็บอาหารให้เสร็จภายใน5 นาทีหรือ10 นาทีเนี่ย รวมๆแล้วทั้งหมด30 นาทีนะ ทุกคนก็เดินออกจากห้องนี้ไปได้เลยนะ นี่เป็นวิธีบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมมาก นะ คนเขาก็จะเตรียม ภาชนะให้เรียบร้อยก่อนนะมาถึงปั๊บก็ตักอาหารเลย แล้วก็เข้าไปทานข้าวให้เรียบร้อย พอทานข้าวให้เรียบร้อยเสร็จปั๊บก็จะมีการ สวดพิจารณา แต่สวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เสร็จแล้วก็ ออกจากห้องนี้ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะนั้น 4,000 คนอยู่ที่ตรงนี้ได้อย่างสบายๆ
你左手看这个。
3000
3000坐到满3000人，
哦，3000。
我看这个场地那么大，顺便讲一下哈。
对，
哎，这个还要再敲。